สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาเข้าครัวกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิเฮ็ดเมนูผัดผักใส่หมูเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เครื่องปรุงยายแดงมีหยังแหน่เนาะค่ะ ยายแดงก็ใส่หมูหมักที่หมักไว้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแดงก็สิผัดผักรวมเนาะค่ะ มีข้าวโพดอ่อน แครอท บักเขือเทศ แล้วก็ถั่วลันเตาหรือเปล่าค่ะพี่น้อง ยายแดงก็บ่ฮู้จักชื่อเนาะค่ะ บ่แน่ใจเนาะค่ะ เฮาก็มาลงมือกันเลยเนาะค่ะ น้ำมันจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิบ่ใส่หลายเนาะค่ะ ถ่าให้กระเทียมมันหอมก่อนนะคะ กระเทียมหอมแล้วยายแดงก็สิใส่หมู ใส่น้ำจักหน่อยนะคะพี่น้อง จักนิดนึง ค่ะ พอหมูเริ่มสุก ยายแดงก็สิใส่ผักลงไปเลยเนาะค่ะ น้ำอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มันแห้งเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็สิปิดฝาไว้จักคราวหนึ่งเนาะค่ะ ให้ผักเฮามันสุกเนาะค่ะ ค่ะ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ผักเราสุกหรือยัง ค่ะ ผักเฮาก็เริ่มสิสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิซิมรสชาติก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าหมูยายแดงหมักไว้แล้วเนาะค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมาปรุงเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะ ทีนี้ก็น้ำมันหอยเนาะค่ะ เพราะมันบ่ทันได้นัวเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็สิพอประมาณนี้เนาะค่ะ ปิดไฟ ค่ะ ผัดผักเฮาก็เสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มีน้ำขลุกขลิกจักหน่อยเนาะจ้ะ ค่ะ ผัดผักเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวกับผัดผักรวมนำยายแดงเด้อค่ะเด้อ กับน้ำพริกกับอย่างอื่นนำเนาะค่ะ ยายแดงก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย